บึงพญาบึงของเรานี่ค่อนข้างที่จะ top form เพราะว่างวดของงวดแรกอะอ่ะออกเต็มๆมางวดสองยังไม่ออกแบบงวดถัดไปก็ปังอยู่นะคะ
ออก เออ
แล้วทีเนี้ยโคกเฮาก็คือแบบ top form หลายๆอย่างเลยคือแบบปังหลายอย่างพอจอมปลวกก็อ่ะเต็มๆนะคะผู้ใดเห็นเนาะทีนี้
จอมปลวก ก็ได้
มันแล้วก็เราก็มีขอแบบกับนางอุทัยเทวีนะคะ ก็คือแบบพี่คังคากนะคะว่าเราเรียกกันว่าคางคกใช่ไหมเออเรียกเหมือนกันเนาะ
บ่ว่าแต่ เอฟ ซี ชอบ เราก็ชอบเสี่ยงดวง
แม้ เลขไหนตรงใจท่านผู้ชมนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบ ไปค่ะ
มักตัวใดก็เลือก
แต่ว่าปิดหูไว้เนาะถ้าบึ้งอยู่นี่มันจะมีใหญ่ๆอ่ะเห็นไหมคะ เอฟ ซี
ทางใหญ่เธอได้นะ เป็นบ่ปิดไว้อย่างดีห้ามรบกวน
ไว้อย่างดี อืม
เพราะว่าเรากวนเพื่อนทางอีสาน
โผล่ผลได้ไหมเนี่ย โอ้ยมึงดูคาบจะได้มาคาบเทียนได้นี่
อืม
ตกเมื่อกี้มือนั่นนันโดนนะ
มันหล่น
ท่านนันหลงละหนึ่ง
มันหล่นเมื่อกี้นี้
ขายของ ขอหวย
เอาได้เบิ่งดีๆได้
ดันเดี๋ยวให้นันเปิดก่อน
เอฟซีเอ้ยว่าตัวใดได้
ตื่นเต้นนะคะ เดี๋ยวนุ่นค่อยเปิดตัวสุดท้ายแล้วกัน
เต้นอยู่ มันไกลแล้วยี่สิบปลายๆแล้ว
นะคะมาเบิ่งใกล้ๆค่ะ เอฟ ซี ทุกคน เลขตรงกันเลยกับนางอุทัยเทวีเนาะตอน
แมนแมน
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สวัสดีพี่น้องสกุลโซนา เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะวันนี้นะคะ ก็มาทำภารกิจตอนกลางคืนอีกแล้วนะคะ อยู่ที่โคกหนองนาของเราเหมือนเดิมนะคะ ภารกิจนั้นก็คือ
ขอหวย บึ้งพญาบึ้ง
ขอหวยกับพญาบึ้งเนาะวันนี้เขาสิขอหวยกับพญาบึ้งอีกแล้วพอมี เอฟ ซี นะยังเรียกร้องเขาอยู่เด้
แมนแมนแมน
สองคลิปที่ผ่านไปนี่แบบว่าอืมขออีกแน่ขออีกแน่นะเขาก็อ่ะเบิ่งดูเสียงโด่งมันก็ได้มื้อนี้วันพระพอดีเนาะวันนี้
มื้อนี้มันออกพรรษา
ออกพรรษาด้วย
มันต้องออก มื้อนี้นะ
นะคะเดี๋ยวเราก็ต้องไปลุ้นนำกันเนาะว่าจะ ยังไงเพราะว่าวันนี้คลิปออกไปนี่ก็จะมีเวลาหาซื้อลอตเตอรี่ทันอยู่นะคะ
ลายมือลายมือ
แต่ว่าก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก็ไม่ได้แบบซักจูงให้หลายๆคนที่เข้ามาดูคลิปนี้งมงายหรือว่าอะไรเด็กก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ เสี่ยงดวงเนาะถ้าผู้ใดมักเสี่ยงดวงนี่ก็ต้องลองเสี่ยงดวงดูนะคะ ก็จะขึ้นไว้ในคลิปนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่า บึงพญาบึงของเรานี่ค่อนข้างที่จะ top form เพราะว่างวดของงวดแรกอะอ่ะออกเต็มๆมางวดสองยังไม่ออกแบบงวดถัดไปก็ปังอยู่นะคะ
ออก เออ
แล้วทีเนี้ยโคกเฮาก็คือแบบ top form หลายๆอย่างเลยคือแบบปังหลายอย่างพอจอมปลวกก็อ่ะเต็มๆนะคะผู้ใดเห็นเนาะทีนี้
จอมปลวก ก็ได้
มันแล้วก็เราก็มีขอแบบกับนางอุทัยเทวีนะคะ ก็คือแบบพี่คังคากนะคะว่าเราเรียกกันว่าคางคกใช่ไหมเออเรียกเหมือนกันเนาะ
บ่ว่าแต่ เอฟ ซี ชอบ เราก็ชอบเสี่ยงดวงคือกัน
แม้ ใช่แต่ว่ามันหลายตัวเลขเด้งวดนี้ต้อง เอฟ ซี ต้องเบิ่งว่ามักตัวใดเนาะแล้วก็แต่คลิปนี้นี่คือจะรอดูพรุ่งนี้เช้าเนาะเพราะว่าพญาบึ้งเพิ่นสิคาบตัวใดมากันลุ้นไปนำกัน แต่ว่าคลิปที่เราแบบว่าออกพรรษานี่เนาะหลายคนก็อาจจะดูไปแล้วหลายคนก็อาจจะมักเลขตัวนั้นก็ได้ไม่ว่ากันเดี๋ยวเรารอดูว่าเลขนี้จะเป็นเลขที่ เอฟ ซี ขึ้นไปในใจบอตรงเลขมักบอเนาะทำพิธีก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะไปไปใช่ค่ะงวดนี้ก็อาจจะหลายตัวจักน้อยเนาะแต่ว่าก็อาจจะเลขไหนตรงใจท่านผู้ชมนะคะ ก็สามารถเลือกซื้อได้ตามใจชอบ <laughs> ไปค่ะ
ตัวใดก็เลือก
บรรยากาศแบบคานาเข้าเขาเองนะคะนี่จะเห็นดูน้องรวงข้าวของเราหรือว่าน้องข้าวหอมอ่ะ
ตามล่าหาพญาบึ้ง <laughs> มาครับวันออกพรรษาพอดีวันพระด้วยพระใหญ่
เพราะว่าพญาบึ้งเขาก็โตใหญ่ขึ้นแล้วได้เนาะเพิ่นแบบน่าจะแบบใหญ่ขึ้นกว่าเดิมแล้วนะคะ
อืม
เดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งแล้วเขาก็มีแบบกระดาษพับศูนย์ถึงเก้าเหมือนเดิมนะคะ ไปเบิ่งกันเลย ตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี เลยนะนี่เนาะ เอฟ ซี ขอเข้ามาดูอยู่หลายเม้นเลยนะคะ ขอเข้ามาอยู่ อันนี้ไม่ได้คิดเองนะนี่ จัดให้นะคะ เพราะว่าเราก็ชอบเสี่ยงดวงอยู่แล้ว
เพราะเราก็เพราะเราก็ต้องการ
<laughs>
แล้วเบิ่งค่ะว่าหูคนใหญ่ขึ้นขนาดเดิมเออนี่ไง
ถูกถูกลักษณะเนาะหันไปทางทิศตะวันออกพอดีนั่นเหรอนั่นอืมนี่ครับ
เราอยู่ในนี้ปะพญาบึ้ง
กล้องเห็นไหม
เออลูกหลานขอโชคขอลาภได้กับพญาบึ้งนะพ่อพญาแม่พญานะขอโชคขอลาภได้มื้อนี้วันออกพรรษามื้อดีแล้วมื้อนี้นะคอยออกมาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อสามตัวได้ข้าวออกมาให้ลูกหลานได้ให้ได้โชคได้ลาภเด้อเนาะขอโชคขอลาภได้อื่นออกมาให้มันเห็นเด้อข้าวออกมาให้ลูกหลานนะลูกหลานจะ
เสียงบังกำโพงนะคะ <laughs> เสียงดังแน่จักหน่อย
มือดีได้มือสั่นวันดีได้มื้อนี้นะลูกหลานเรามาเบิ่งเด้อมื้ออื่นเช้า มาโคได้
ไปค่ะบันนี้ก็จะพาเบิ่งมื้ออื่นเช้าเนาะเดี๋ยวพามาดูตอนเช้าเหมือนเดิมนะคะหวังว่าคืนนี้ฝนก็จะบ่ตกดอกเนาะน่าจะบ่ตกเราก็จะได้เห็น
น่าจะบ่ตกดอกพระจันทร์เต็มดวงเลยพุ่น
จะได้เห็นตัวเลขชัดๆกับลุ้นไปนำกันอาจจะเป็นเลขที่ใช่หรือเลขที่ชอบนะคะ ไปเดี๋ยวพาไปพรุ่งนี้ค่ะ ไปตอนนี้กลับเถียงน้อยแล้วไป บรรยากาศนี่ค่ะบรรยากาศยามกลางคืนโซลาร์เซลล์ของเฮากับแสงน้อยๆสันนะบ่แม่นดาวเรียงกันได้เนาะ
อืม
สวยมากแต่โซลาร์เซลล์ตัวตรงนี้ไม่ติดนะคะหลายคนเดี๋ยวขอหาสาเหตุก่อนว่าเกิดจากอะไรหรือใครรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ
อืม
มันกดแล้วมันติ๊บตับติ๊บตับติ๊บตับเหมือนไฟ
อืม
วิบวับนะ <laughs> นะคะดูบรรยากาศดีมากนะคะ
บรรยากาศอืม ท้องฟ้าเนี่ย เต็มดวง อืม ดวงจันทร์ ดวงจันทร์
นี่ก็เป็นเช้าวันใหม่แล้วเนาะเมื่อคืนนี้เราได้แบบทำพิธีกรรมนะคะพิธีกรรม <laughs> เราก็เอพิธีขอหวยจากบึงคือเก่าเนาะมาเบิ่งดูมื้อนี้เพิ่นจะให้เฮาจักโตให้บ่หรือให้หรือบ่ให้จังไดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มหกแล้วเนาะมันยามฝนได้ช่วงนี้ แต่ว่าฝนจะมืดแล้วล่ะแต่ว่าก็ยังหญ้าขึ้นเร็ว ทุกคนเอาอีกแล้วนะคะ มามาดูใกล้ๆเร็ว โอ้แต่ว่าเพิ่นปิดห้างเพิ่นไว้นะคะ เอฟ ซี แสดงว่าเพิ่นน่าจะออกมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว แต่ว่า
โอ้
แต่ว่าปิดหูไว้เนาะถ้าบึ้งอยู่นี่มันจะมีใหญ่ๆอ่ะ
อืม
เห็นไหมคะเอฟ
อืม
ซี นี่
ทางใหญ่เท่าได้นะ มันบ่ปิดไว้อย่างดีห้ามรบกวน
ปิดไว้อย่างดี อืม
คงรู้แบบนี้
เพราะว่าเรากวนเพื่อนทางอีสาน
โคคนได้แบบนี้อ้า ขอโชคขอลาภเด้อ
นี่หนึ่งสองสามค่ะ อืม
อืม
เดี๋ยวเอาไปเปิดอยู่พุละ
ได้ดังไม้ได้ดังใจอยู่คอสามตัวก็ออกสามตัว
อา อืม
สาธุเด้อโชคลาภลูกหลาน
เทียนตก
โอ้ยมึงดูคาบจะได้มาคาบเทียนได้นี่
อืม
ตกเมื่อกี้มือนั่นนันโดนนะ
มันหล่น
นั่นนันหลงละหนึ่ง
<chuckles> มันหล่นเมื่อกี้นี้
ขายของ
<chuckles>
ขอหวย มันก็สิค่ะ มาแวนมา เพิ่นก็จะคาบเก่งโพสเนาะแล้วนั้นว่าเพิ่นคาบเตียนเนาะมันมือนั้นนั้นพูดมันนั่นแหละก็ได้ ไปค่ะไปเปิดน้ำกันอยู่พุ่น
เป็นมุกเป็นมุก
ใช่นั่นเล่นมุกนะคะ
<chuckles> เป็นมุก
ยังไม่ได้เล่นขี้นะ
อ่าใช่ใช่
จะไม่ได้เครียดเนาะ
เล่นขี้อยู่เวลามัน
ไม่ได้เครียด
ขายขายยางน่ะเล่นขี้
อ่ามุกขำขัน
อันนั้นคือเล่นขี้ยางนี่วันนี้เฮายังมาหอนี้เดี๋ยวเปลี่ยนมองเปิดเนาะมีเนาะนั่น
นิดหน่อย
แม่นแม่น
เนาะปกติเฮาเปิดที่เถียงนาน้อยวันนี้เฮาเปิดอยู่ข้างอันเฮือหนาเนี่ยค่ะสามตัวนะอะนานๆเปิด
เอาได้เบิ่งดีๆได้เอฟซีเอ้ยว่าตัวใดได้
นานๆเดี๋ยวให้นานๆเปิดก่อน ตื่นเต้นนะคะเดี๋ยวนุ่นค่อยเปิดตัวสุดท้ายแล้วกัน
เต้นอยู่ มันใกล้แล้วยี่สิบปลายๆแล้ว
นะคะมาเบิ่งไกลๆค่ะ เอฟ ซี ทุกคน
อืม
หืม
อืม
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 เจ็ด
เจ็ดเด้
เจ็ดมาแล้วค่ะเจ็ดมาแล้วอ่ะเดี๋ยวน้องนุ่นเปิดนะ
เจ็ดเอาน้องนุ่น
นะคะเหมือนจับสลากเลย <laughs> เปิดตอนไหนก็ตื่นเต้นตอนนั้นเนาะ
โอ้ยงาม
อืมสามค่ะทุกคน
สาม
เจ็ดสามหืม
อืม อืม
อืม
คือเลขคือคืออันพ้
โอ
อืม
ระนางอุทัยเทวีแท้
แมนแมน
อืม
เนาะวันนี้
แมนแมนเอา
เอฟ ซีเบิ่งแล้ว
อืมบ้า
แล้วอัน
บ่เนาะอันนั้นเปิด
เอาแล้ว
นับสิบเบิ่งแน่บัดนี้
ให้ไทย นางอุทัยเทวีนะใครยังไม่ดูนะคะย้อนกลับไปเบิ่งออกพรรษานะคะยูคลิปสีนุ่น Channel นะคะอืม ห้า
เลขห้า
อืม
อื
โอ
ม
้
ก็คือ
เจ็ด
เจ็ด
รวมกันแล้วก็เป็น
เจ็ดสามห้าเนาะ
เจ็ดสามห้า เอา
เอาบังเด้อ เอฟ ซี เด้อบัดนี้ล่ะ นี่ค่ะเจ็ดสามห้าอ่านี่
โอ้ยับอยู่ยีเบิดเนาะ
เจ็ดสามห้าเนาะเอา
เดี๋ยวนะคะ
เอาเด้อบัดนี้นะ เอฟ ซี เอ้ยนี่ค่ะ ก็ <laughs> เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะโปรดย้ำอีกเทื่อนึงว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะไม่ได้ชักจูงให้หลายคนแบบงมงายนะคะก็แบบนำกลับมาเผยแพร่แบบเออยังมีในปัจจุบันยังมีความเชื่อแบบนี้อยู่ยังขอหวยกับบึ้งกับจอมปลวกเออกับนางอุทัยเทวีอยู่นะคะก็ยังมีอยู่ในปัจจุบันเนาะ เอฟ ซี ก็ลองกับดูไว้เป็นแบบเออใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะก็เจ็ดสามห้านะเลขตรงกันเลยกับนางอุทัยเทวีเนาะตอนแรกนึกก็คืออยู่เลขก็สิหลายตัวเนาะสิไปซื้อจากไหนเนาะนะคะแต่เอ้าออกมาผัดตกใจเหมือนกันเลขตรงกันกับนางอุทัยเทวีก็อืมนะคะต้องจัดอีกแล้วงวดนี้เดี๋ยวหาซื้อลอตเตอรี่แล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ใครถูกกับเราก็นึกถึงเราได้นะคะอาหารปลาอยู่สระเราก็ได้นะหยอกๆนะคะอันนี้พูดจริงแหละไม่ได้หยอกนะนะนะ แซวๆนะคะเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะแล้วก็กด subscribe ด้วยแล้วก็รอติดตามในคลิปหน้าของเราว่าเขาจะกิจกรรมอย่างอีของดอกหน้าหรือว่าจะพาคอเลขอยู่สายต้นคดคูณเรายังไม่ขอได้เออต้องให้
แมน
เอฟ ซี รอติดตามนะคะเอ่ออาจจะเร็วนี้แหละเราติดตามนะคะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยทุกหวยทุกเบอร์น้ำกันเนาะโชคดีวันๆทุกคนค่ะที่เข้าดูคลิปนี้เนาะแล้วก็ใครอยากดูเลขนางอุทัยเทวีก็ไปย้อนดูได้ที่คลิปเราวันออกพรรษานะคะอันนั้นก็ดูแล้วแต่ตาคุณจะเห็นเนาะแล้วแต่โชคนะคะก็โอเคค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสบายดี มันมาด้วยกันค่ะ เจ็ดสามห้า เจ็ดสามห้า ค่ะ เจ็ดสามห้านะคะ
เอาส่ง นี่
อืม